สวัสดีครับ โอ้โหพี่ น้องแอมเปิดกระจกหน่อยแอร์ไม่เย็น
แอร์คันนี้ไม่มี
เย็นเหมือนจะเย็นนะครับ วันนี้เดี๋ยวรถไปถ่ายคันหนึ่งพี่ๆเดี๋ยวจะบอกว่าขายแต่รถใหม่ช่วงนี้เอาตามสภาพไปดูเดี๋ยวลองให้ดูแสนกว่าบาทคันนี้ ไป ไหนน้องแหม่มแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะได้ยินแต่เสียง
ไม่ถ่ายตัวเองอ่ะหันไม่ได้หันได้หันได้ตัวเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูเขาได้ยินเสียงแล้วจำได้แล้ว
เดี๋ยวไปดูกันนะครับพี่ๆว่ารถจะขับเป็นไงนะครับแสนกว่าบาท นี่พวงมาลัยไม่ power นะรถห้างเนี่ยแต่เบานะครับ ไป 3ครับดูนะครับ
3
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องแมม
สวัสดีค่ะ วันนี้มากับสถานที่แปลกๆนะคะ แล้วกับพี่หมีคนหล่อคนเก่าคนเดิม Okay.
สถานที่ร่มรื่น
สถานที่ร่มรื่น
สถานที่แพงๆดีกว่า
สถานที่แพงๆเหมาะกับ แต่ว่ารถเราไม่ค่อยแพงนะคะ
ใช่
คันนี้ไม่แพงนะคะ
ไม่แพงครับบ้านนะแพงแต่รถไม่แพงครับ
แต่รถถูก
ราคาแสนถูก
<laughs> แสนถูกเลย เดี๋ยวให้พี่หมีรายงานรอบคันก่อนมัน
Mitsu Canter รถห้างครับรถห้างรถศูนย์
รถ
แหนบหน้า
ห้าง
ครับเพลาลอย
ค่ะ
ตัวนี้ขายตามสภาพนะ
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าขายตามสภาพนะคะ เดี๋ยวเรารายงานแบบตามสภาพเลยราคาก็ตามสภาพ
ลูกค้าก็ไปโอนเองได้เลยขับไปโอนเองได้เลยภาษีไม่ขาดก็ขับไปโอนเองได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ คันนี้ภาษียังเหลืออยู่66ค่ะ
ไม่ขาดครับ66 มาแต่กล้องมาดูภายใน
เอา มัน <laughs> หนูเก็บของไม่เรียบร้อยนิดนึง
เบาะสวย แผงเผิงสวยครับ
ก็ ยังพอได้อยู่ค่ะพอได้อยู่
ครับ คือเหลือแค่ทำสีแค่นั้นแหละครับ
อือหือ
ส่วนมากเรามาขายตามสภาพก็คือจะประมาณนี้ไปก่อน
ค่ะ
ก็กระบะก็เหมือนเดิมครับ3 เมตรกว้างเมตรไม่เกินเมตร70เมตร75
กระบะมาตรฐานนะคะ
เป็นกระบะไม้คาโก้
หุ้ยแต่ว่ากระบะเอาไปใช้งานได้อีกนะพี่พื้นเป็นพื้นเหล็ก
ได้ครับพื้นปูเหล็กเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ตากล้องเข้ามาดูว่าปูเหล็กเรียบร้อยแล้วจะ
เขาทำมาเรียบร้อยอ่ะสับ
บรรทุกหินบรรทุกดินบรรทุกทรายบรรทุกปูน
โอ้ย
สบายใจ <laughs> สบายใจ ไม่ต้องกลัวช้ำไม่ต้องกลัวเลอะ
จะบอกว่ามากับราคาตามสภาพราคาเบาๆแล้วแบบสภาพไม่ดีมันดีนะเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยดูดิยังดีอยู่หมดเลย
ได้เลยเพราะปูเหล็กแล้ว แต่เขายังไม่ทาสีเฉย
ใช่
ทาสีดำก็ดูดี
เก็บ เหลือเก็บงานอีกแค่เล็กน้อย
ครับ
คันนี้ป้ายเล็กไม่ติดเวลานะคะ
ใช่ครับ
รถป้ายทะเบียนกรุงเทพก็
แต่ย้ายไปไหนไปโอนที่ไหนก็ได้น้ำหนักไม่เกิน
ใช่ตรวจผ่านอยู่แล้วลูกค้าไปโอนเองนะคะราคาที่เราจะบอกก็คือลูกค้าโอนเอง
ใช่ลูกค้าโอนเอง
โอเค
ก็มีเต็มที่ก็ อาจจะเช็คไฟให้ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอย
เช็คไฟให้ เช็คระบบไฟให้ เราก็เช็คให้อยู่แล้วตรงนั้น
ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอย มันก็จะประมาณนั้น
อันนี้จะโชว์เครื่องใช่ไหม
ให้ตากล้องดูเครื่องหน่อย
อ๋อ
โอ้โหแห้งๆเลยครับเครื่อง
เครื่องสวยต้องแห้งอ่ะ
ตากล้องดูเครื่องหน่อย 2008สำหรับราคานี้ผมว่าโหทำได้หลายอย่างเนี่ย ทีมงานหายไปไหนทีมงาน รถ
ถ่ายแล้วพูดกันอยู่
ฉีดยาข้าวหายไปเลยพักนี้
<laughs> ลูกค้าแบบนั้นใช่ไหม
ไม่แวะเข้ามาหาเลย
พี่หมีต้องเรียกหน่อยละ
ใช่ครับทีมงาน
ต้องเรียกลูกค้าแบบนั้นกลับมาแล้วล่ะ
เอาไปทำเทรลเลอร์รถ ฉีดข้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ว
ตัวจริงมาแล้วครับ ดีครับพี่ๆทุกท่าน ถึงไหนแล้วคุณหมีฉีดยาข้าวไปไง
โอ้กำลังเรียกพวกที่เอาไปทำรถเทรลเลอร์ฉีดยาข้าวอยู่ไม่เห็นโผล่เข้ามา
อ๋อ ผมได้ยินแว่วๆว่าฉีดยาข้าวอะไรวะ
ใช่ ไม่แวะเข้ามาเยี่ยมกันบ้างเลยพักนี้หายไปนาน
เราไม่ค่อยมีของไงเข้าใจอยู่นะครับ
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว <laughs> แหนบหน้าพอลอยแหนบหน้าพอลอยมาแล้ว
รถห้างนะคันนี้ปี
ครับ
48นะครับปี48รถห้างนะ คันนี้ เมื่อกี้ขับมาเองนะครับมากับน้องแหม่ม2คนน้องแหม่มบอกนุ่มกว่ารถที่น้องแหม่มซื้อมาอีกนะครับ
หลับแล้วอ่ะ
มันขับดีจริงๆครับไม่รู้ว่าไมล์เนี่ย มันวิ่ง 170,000 โลเองนะแล้วรถเนี่ยทุกอย่างใช้ได้หมดคุณหมีเชื่อป่ะ
ครับ
ไฟเฟยแต่เตออะไรใช้ได้หมดครบ แอร์เนี่ยจริงๆน่าจะเติมน้ำยาน่าจะจบเลยเพราะว่ามันเกือบจะเย็นแล้ว
ก็ต้องเช็คดูอีกที ตรวจสอบอีกที
นะครับ ภาษี 66 ปีหนึ่งเลย
ใช่ฮะ
รถเนี่ยดูดินี่เดิมนะคุณหมีอย่างเงี้ย
ครับ
สวยนะครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆด้วย
บางเดิม
เครื่องเป็นไงคุณหมี
แห้งๆดีครับแห้ง
ดีไหม เมื่อกี้ขับมาแรงดีนะวิ่งดีนะครับ
ครับ
แต่ว่ามัน Mitsu ครับ80เนี่ยมันจะเหมือนเฟืองท้ายเขาทดไว้ไอ้นี่หน่อยเครื่องมันจะดังหน่อยมันเป็นทุกคัน เพราะว่า
นี่ก็ธรรมดา80 70ก็ถือว่าเร็วเลยครับรถพวกนี้ครับอย่าไป
จริงๆคนที่ใช้ส่วนใหญ่เขาจะชอบไปลดเฟืองอ่ะเพราะเครื่องมันกำลังเหลือนิดนึง
ครับ
ราคาเป็นไงบอกไปยัง
ยังเลย
เฮ้ยต้องรอผมมาราคา
ต้องจัดดิ
เอางี้นะ ไม่ต้องต่ออะไรกันมากเอา 16.5 พอ
โอนเองโอนได้ทุกที่
1,000,000%
น้ำหนักไม่เกิน
ไม่เกินไอ้คันนั้นกระบะเหล็กยังไม่เกินเลยคันนี้กระบะไม้สบาย โอนได้ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับจ้างเราโอนก็ได้
ใช่ครับ
มีค่าใช้จ่ายมาหน่อยเดี๋ยวโอนให้
ครับ
ไม่แพงไม่แพงไม่เกินหมื่น เราจัดการให้
เท่าไหร่นะ
165,000 บาทพอ
อ๋อครับตะกล้องขยับมาหน่อยครับมีรถมา
ตากล้องรถเอาไปกินซะนะ
165,000
นี่พี่ๆนะเดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยถ่ายรถสวยๆอย่างเดียวรถแบบนี้เราก็มาถ่ายให้สถานที่เดิม
ครับ
นะครับ เราไม่แบ่งนะครับว่ารถ สภาพเป็นยังไงอะไรไงเรา จัดการให้เท่าเทียมกันหมดนะครับ ถ่ายทุกช็อตเหมือนกันตากล้องจ้างเท่าเดิม
เท่าเดิมเหรอ
เท่าเดิมจ่ายมันเท่าเดิมรถหาอะไรมันก็คิดเท่าเดิมคิดเป็ด
แพงเท่าเดิมหรือว่าถูกเท่าเดิม
โอ้ เท่าเดิม ครับเนี่ยมีต้นทุนทั้งนั้นนะครับเนี่ยโดยเฉพาะน้องแหม่มเนี่ยน้องแหม่มมาเนี่ยเห็นไหมขาย PCX ดีกว่านะครับ PCX เนี่ยซื้อมา 100,000 บาทนะครับ วิ่งไป60 โลนะครับ 85,000 โทรมาเลยนะผมขายให้เลย ล้อเล่นไม่ขาย
ครับ
นะ
เรียบร้อย
ภายในดูยังภายใน
ภายในดูแล้วครับ
เฮ้ยภายในมันดีนะคุณหมีดู
เบาะสวยๆ
ดิเบาะเนี่ยมันลายเลย
ลายเดิม เบาะลายเดิมของเขาเลย
เครื่อง 4M40
พวงมาลัยจะไม่ค่อยได้ถลอกนะ
ดูดิ
จริงๆถ้าใช้เยอะๆเดี๋ยวพวงมาลัยจะไปก่อนแหละอันดับแรก
นี่ 170,000เองนะคุณหมีทำเป็นเล่นไป
ครับอาจจะหาย หน่อยช่างมันแต่พวกนี้มันต้องเติมตัวนี้อยู่แล้วไม่เป็นไรตามสภาพ
เอาว่ารถสภาพ พร้อมๆแล้วกัน
ครับ
พร้อมที่จะใช้ลุยอะนะใช้งานแบบ เขาเรียกอะไร
ใช้งานจริงๆอ่ะ
ใช้งานแบบตัวจริงหน่อย
ไม่เน้นสวย
ไม่เน้นสวยไม่เน้นหรูแต่ว่า เครื่องดีรับประกัน
ใช่ครับ
ราคานี้ขับส่งให้ฟรีแล้วกัน
0853482405
ราคานี้ขับส่งให้ฟรีแล้วกันนะครับ
โทรคุยโอนมัดจำ
ต้องเร็วหน่อยต้องเร็วหน่อย
ฮะ
ฮะ ถ่ายของเร็วถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วกันถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วกันเดี๋ยวแอร์ดูให้
ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครับเช็คไฟอยู่แล้วดูแล ครับโอนปุ๊บขับส่งถึงบ้าน
เดี๋ยวดูให้ ไอ้เพราะคำนี้นะครับหมดมาไม่ใช่น้อยแล้วดูให้เนี่ย
ดูให้
คันที่แล้วโดนมา 6,200 นะครับดูให้เราตั้งใจว่าไม่เกิน800 บาทนะครับ ไม่เป็นไรนะครับลั่นไปแล้วนะครับ
ขับไปน้ำมันด้วยนะครับน้ำมันก็แพงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าราคาคงที่นะ
165,000 มารับเองก็ลดได้นิดหน่อยนะครับค่าน้ำมันไป
ครับ เป็นค่าน้ำมันไป
นะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่อยากลดคือขายถูกแล้ว
ใช่ครับ
ขายถูกมากแล้วนะครับ สำหรับรถที่คุณภาพแบบนี้นะมันต้องบอกว่าเดิมๆจริงนะ
ครับ
คุณภาพดีรถพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ด้วยชื่อเสียงของคุณหมี
ทุกคนเลยครับ
ของเต็นท์เติมออโต้คาร์แล้วกันนะครับว่าคุณซื้อรถที่เราไปเนี่ย
ร้านเติมมอเตอร์คาร์ครับผม
คุณสบายใจได้ในหลาย ๆเรื่อง
รถถึงนะปูเสือรอเลยเหมือนพี่วุฒิบอก <laughs> ก็ถึงบ้านแน่นอน
สบายใจในหลาย ๆ เรื่องถูกไหมคุณหมี
ครับ
โอนเงินมาสบายใจนะครับขับรถไปก็สบายใจเรื่องโอนเรื่องอะไรเรารับผิดชอบได้ถ้ามีปัญหานะครับเราขายมาหลายปีนะครับเป็น 10-20 ปีนะครับ ไม่เคยมีประเด็นนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อกันไปก็ นะปากต่อปากก็ดี
ครับขอบคุณมาก
นะครับ เพราะว่าก็หลาย ๆ คนที่เราได้มาจากแบบพี่ไปซื้อมาก็น้องมาซ้ำตามอีกทีมันก็
ครับผม
ง่ายไปนะครับ
ครับ
ลองดูนะครับสำหรับคันนี้ก็ อยู่ใกล้เข้ามาชม อยู่ไกลโอนมาจำสภาพตามที่เราเห็นกันเนี่ยครับสีมันไม่สวยหรอกนะครับสีมันอย่างเงี้ยมีถลอกปอกเปิกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ถ้าอย่างผมทำผมก็เก็บสีก็แทบจะได้ขายแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไร ถ้าไม่ชอบก็รอหน่อยเดี๋ยวทำสีใหม่
ครับ
รับประกันอร่อยแน่นอน
ราคา
ราคา
มันก็ต้องเพิ่มสูงตามค่าใช้จ่ายครับ
ไม่เป็นไรครับ คือบางทีเราทำสีไปหลายๆคันลูกค้าก็บอกอยากได้แบบตามสภาพ เราก็เอาใจ นะครับแต่บางคนถ้าอยากได้สวยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำทุกคันอยู่แล้วรถเนี่ยถ้ามีทรงเนี่ยผมทำนะครับรถผมซื้อมาเนี่ยทรงดีทุกคันผมทำทุกคัน
ครับ ใช่ครับ
นะครับลองดู นะครับลองเปรียบเทียบดูถ้าคนจะเอาไปใช้งานอย่างที่คุณหมีว่าอะไรนะ
ทำ
แก๊งฉีดยา
ใช่ครับ ฉีดยาข้าวทำรถเทรลเลอร์ฉีดยาข้าว
เหมาะมากเพราะว่าเขาต้องใช้แหนบหน้าเท่านั้น
รับเหมาก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ย
จบเลยนะ
ไม่จำเป็นต้องสีใหม่ครับ
เดี๋ยวก็ถลอกแล้วแป๊บเดียว
ใช่ครับ
165,000 ในราคาเท่าๆกับหัวเดียวเนาะ
ใกล้เคียงกับมอเตอร์ไซค์ครับ
เนี่ยมอเตอร์ไซค์ผมซื้อมา100,000อ่ะ นะครับ ถ้าลองดูนะครับว่าถูกใจไหม
ครับ
ถูกใจเนี่ยโทรได้เลยกิ้งกลางได้เลย
โทร 085 348 2405
นะครับ
เบอร์เดิม
ชอบรถพวกนี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้หน่อย
กดแชร์ นะครับ
มีมาเรื่อยๆกดกระดิ่งด้วยน้องแหม่มมานี่ได้ไปไหน
ใช่ครับ
มาหยิบ ไปหากุญแจ
นี่จะหนีอย่างเดียวเลย
ฝากหน่อยฝากอะไรนะ
ไม่ได้หนี
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กด Subscribe
ใช่
ช่อง YouTube ด้วยนะคะ
กดไว้เยอะๆนะครับ
กดไว้เยอะๆ
ยิ่งกดเยอะผมก็ยิ่งเสียตังค์เยอะนะครับ
กดติดตาม
ยิ่งกดเยอะตากล้องมันก็บอกเนี่ยฝีมือผมนะครับว่า เนี่ยครับไม่เคยทำอะไรวันหนึ่งถ้าผมจะถ่ายแล้วจะเอามันมาพูดนะครับ
ให้มันพูดมั่งวันนี้มันจะพูดออกเปล่า
นะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะคุณหมีนะไม่มีอะไร
ครับผม
ฝนจะตกอะตากล้องแพนให้พี่ๆดูหน่อยเลย
ไม่มีใครอยู่ที่เต็นท์
ดูดิ
กุญแจห้องไม่ได้ล็อก
โอ้โหเป็นไงผมสู้ชีวิตป่ะ เนี่ย
ครับ
ดูดิว่าจะกลับไปทันไหม
มาแล้วมาแล้ว
ผมมาสู้ชีวิตนะพี่ๆมาถ่ายพี่ๆแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ย มา
ไม่ได้พูดอะไรเลย
นินทาเหรอ
ก็สนใจก็โทรมาครับ 0853482405
โอเค 165,000 ลุยเลย
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีใครอยู่แล้วเขากลับไปหมดแล้วประตูห้องไม่ได้ล็อกไปรีบกลับไป